อยู่ที่สนามบินขอนแก่นครับรอขึ้นเครื่อง เข้ามาพูดคุยทักทายกันเด้อครับ พรุ่งนี้งานอยู่ที่อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะครับ หมอลำใจเกินร้อยเต็มวงแล้วก็มีแอนอรดีด้วย จะเป็น งานส่วนโตเจ้าภาพนะครับเป็นงานภายในไม่ได้เปิดให้ คนบ่ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้าไปครับผมอื่น วันนี้ก็ AB ได้ไปทำบุญที่ คำชะโนด2นะครับ บ้านอ้อมกออำเภอบันดุง ครับ อนุโมทนาบุญน้ำทุกๆคนนะครับที่ ทำบุญน้ำกัน ส่วนอาการของยายก็ วันนี้ก็ ยัง ทรงโตนะครับแล้วก็ หายใจเร็วขึ้น มือบวมแล้วก็เท้าบวมครับ แล้วก็ ไม่กินข้าว ก็ห่วงอยู่ยิ่งแบบ ช่วงนี้ งานอยู่ภาคกลางอยู่ไกลทั้งนั้นเลย แต่มันก็จักสิจังไหนผู้อยู่ทางบ้านก็เบิ่งกัน ผมมันสิคิดหลายได้บัดนี้เพราะว่าบ่ได้อยู่หลายมื้อ กลับอีสานอีกที่หนึ่งก็คือวันที่1 กุมภานะครับ วันที่31 มกรานะครับอยู่ กาชาดร้อยเอ็ดจังสิได้กลับมา ขอบคุณทุกคนนะครับผม เดินทางปลอดภัยขอบพระคุณครับ มื้อนี้แม่โอขอบคุณแม่โอขอนแก่นด้วยนะครับ ซื้อผลไม้ไป เยี่ยมแม่แตนไปเยี่ยมยาย ไปไว้ถ้าผู้เฒ่าแขกมาเยี่ยมยายได้กิน เดินทางปลอดภัยขอบพระคุณครับ แอนขึ้นเครื่องที่อุดรครับเพราะว่าไปทำบุญที่อุดรก็ขึ้นเครื่องที่อุดรแล้วไปเจอกันที่ดอนเมืองครับผม ขอบคุณครับ อัน แม่กับจินตนาการนะครับ เมื่อคืนนี้ผมอยู่โคราชครับอยู่ห้วยแถลง ผมเฮ็ดงานฮอดเช้าครับผมต้องปฏิบัติหน้าที่ฮอด6 โมงเช้าครับ แอนทำบุญอยู่ อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับห่างจากอำเภอห้วยแถลงประมาณ400 กิโลครับคุณแม่ครับผม แต่ว่าแอนเดินทางจากกรุงเทพโดยเครื่องบินครับ เวลาทำบุญเพิ่นคือ9 โมงครับการเพิ่นส่วนผม ปฏิบัติหน้าที่อยู่อำเภอห้วยแถลงนี่6 โมงเช้าคันแม่นผมไปอำเภอบ้านดุงนี่ก็เที่ยงก็บ่ฮอดครับคุณแม่ครับ แล้วผมก็ช่วงนี้ย้ายก็มาก่อนครับผมก็ต้อง อยู่กับยายทั้งพุ่นกับแอนไปกับซ้ำผมไปทำบุญครับ มีถึงบอกว่ามันถึงคอมเมนต์ในไลฟ์สดดีเดี๋ยวนี้ ส่งออก ว่าไปนี่แหละครับมันหลายๆอย่างมันก็จังเป็นจังซี่ครับผม ผม ตอนเนี้ยมันมีค่าที่สุดเลย และตอนนี้ แอนกำลังเดินทางจากอุดรครับ ลงดอนเมืองผมจากขอนแก่นเพราะว่าผมอยู่ไกลขอนแก่นครับผมก็เลยบินขอนแก่นครับผม แล้วก็ ไปลงดอนเมืองน้ำกันครับก็สิไปเจอกันอยู่พุ่น ครับ คันผมไปบินอุดรผมก็ต้องเดินทางอีก200 กิโลครับคุณแม่ครับผมที่เคารพ